การที่ตายจากโลกนี้แล้วไปได้อัตภาพใหม่หรือไปเกิดใหม่เนี่ยนะครับถ้าเป็นปุถุชนเนี่ยความแน่นอนก็จะยากหรือบางคนคิดว่าตัวเองทำดีแล้วตายไปต้องไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาแต่จริงๆแล้วนะครับพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการเป็นปุถุชนเนี่ยนะครับเวลาตายไปเนี่ยเปรียบเสมือนซัดท่อนไม้ขึ้นกลางอากาศคือความไม่แน่นอนของการที่เราซัดท่อนไม้ขึ้นกลางอากาศคือบางทีมันเอาโคนตกลงมาหรือเอาทางปลายตกลงมาหรือเอาตรงกลางตกลงมาก็เหมือนการตายจากความเป็นมนุษย์เนี่ยถ้ายังมีตัณหาความอยากยังมีความพอใจอยู่ขันธ์ทั้งห้าก็จะยังไปได้อัตภาพใหม่ซึ่งอัตภาพใหม่นี้ก็ไม่แน่นอนการคิดว่าขอให้มาเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นเทวดาอาจจะตกลงไปที่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยก็ได้เพราะว่าความเคยชินที่สะสมมาพอใกล้จะตายลมหายใจจะดับดันไประลึกถึงอกุศลดันไประลึกถึงความเคยชินที่เคยสร้างมาบ่อยๆอันเนี้ยก็สามารถที่จะตกลงไปที่นรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้ซึ่งภพภูมิเหล่านี้นะครับมันก็มีขันธ์ทั้งห้าเหมือนกันแต่เป็นขันธ์ทั้งห้าที่อยู่ในความทุกข์กว่ามนุษย์มากนรกเนี่ยพระเจ้าเปรียบเสมือนตกลงไปในหลุมฐานเพลิงส่วนการไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรียบเสมือนตกลงไปในหลุมอุจจาระการไปเกิดเป็นเปรตวิสัยก็เปรียบเสมือนคนที่ไปนั่งใต้ต้นไม้ที่มีใบเบาบางหรือไม่มีใบเลยก็จะมีแต่ความทุกข์โดยส่วนเดียวดังนั้นไม่อยากเป็นปุถุชนอยากมีความแน่นอนในการนิพพานหรือการได้นิพพานก็จะต้องเป็นอริยะตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป